ดิฉันจึงอยากให้กระทรวงศึกษายุคนี้ปฏิรูปตัวเองเอาเริ่มตั้งแต่รัฐมนตรีเลย อย่าทำให้เสียชื่อ ว่าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษามาจากครูบาอาจารย์ตั้งสองสมัยแล้วเนี่ย ไม่มีนโยบายอะไรที่มันคนจำได้ ตอนนี้คนจำได้อย่างเดียวคือใส่กางเกงฟิตที่เหลือจำไม่ได้ โอเคนะคะเอาตามนั้น ดังนั้นกรณีแม่เด็กที่ลำปางเปิดใจเด็กป หนึ่งโดนครูใช้ฟุตเหล็กฟาดหน้าดิฉันรับไม่ได้จริง กูรับไม่ได้จริง ตอนนี้อีครูคนนั้นเนี่ย ก็เอาแมสปิดหน้าเอาผ้าคลุมหัวไปขอโทษแม่แม่ก็ไม่ยอมแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะมีการเจรจาอะไรต่างๆก็ว่าไปแต่ครูเป็นครูต้องรู้กฎหมายด้วยค่ะกรณีเอาฟุตเหล็กฟาดหน้าเด็กจนกระทั่งเป็นแผลเวอะหวะเต็มไปหมดตรงล่างหูเป็นแผลเต็มอะ ยอมความไม่ได้ค่ะเพราะเป็นคดีอาญาค่ะ ต่อให้แม่เขายอมความ คดีนี้ก็เป็นคดีอาญาต่อเด็กซึ่งเป็นโทษอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้ค่ะ แม้แม่ยอมความแต่ ในกลไกของกฎหมาย มันจะต้องถึงกระบวนการศาลค่ะยอมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอาญาแผ่นดินไปแล้ว